คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาร่วมฉลองความสำเร็จกับทีมงานละครเรื่องแรงปรารถนาที่เพิ่งจบไปแบบ happy ending จนหลายคนบ่นเสียใจว่าว้าไม่อยากให้จบเลย ภายในงานวันนี้นักแสดงแต่ละคนต่างแต่งชุดมาประชันกันชนิดสุดฤทธิ์สุดเดช แอะแต่แต่อาจจะยกเว้นพระเอก ซึ่งแต่งตัวยังก็จะไปทะเล โดยเฉพาะรองเท้า ยันได้อีกนะคะ Nadech คุณพระช่วย แต่ว่าหน้าขนาดนี้ เจบอกได้เลยว่า จะแต่งชุดอะไร เจก็ รัก
ลอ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 ไม่เคยรอใคร
คุณผู้ชมค่ะในวันนี้ป้าแจ๋วผู้กำกับได้ทำเสื้อพิเศษขึ้นมาเพื่อแจกทีมงานและนักแสดงทุกคนเพื่อให้มองไปทางไหนทุกคนจะได้ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
จริงเหรอเอา S ไปจริงเหรอ เธอกล้าถามที่ว่ากล้ามีนะ S S เนี่ย ไหนนี่เหรอไซส์ S ใส่ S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  ไหม M นี่ก็ M เหรอ ใส่เลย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 เรื่องใส่เลย
เอ๊ะเอ๊ะ ทีกับผู้หญิงอะ
ใส่ S S ไหม
ทับถมเรื่องหุ่นเรื่องไซส์ แต่กับอีกฝั่ง
นี่ก็ M เหรอ
ทั้งถามไทยอย่างใส่ใจ
ใส่เลยใส่เลย
ทั้งดีดาเชียร์ให้ถอดเสื้อเปลี่ยนเลยสุดฤทธิ์ แถมยังบริการใส่ให้อีกต่างหากโดยเฉพาะตอนให้เสื้อพระเอกเนี่ย อืมอืม มากมาย เอ๊ะป้าแจ๋วคะ ไม่เอาตัวเองห่มแทนเสื้อไปซะเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะงานเลี้ยงคืนนี้ทีมงานและนักแสดงทุกคนต่างได้รับคำบัญชาจากผู้จัดแสนสวยอย่างพี่ดาว่าให้ทุกคนสนุกสนานกันอย่างเต็มที่หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการถ่ายทำมาร่วมเจ็ดเดือน แอะ เออ เออ อ๋ออ๋อ แต่พี่ดาก็คงไม่คิดว่าทุกคนจะเต็มที่กันถึงขนาดนี้ เอ๊ะถามจริงๆเถอะค่ะเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผู้จัดใช้งานหนักมากเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะในขณะที่ทุกคนกำลังเต้นกันยังไม่ลืมหูลืมตาอยู่นั้นเจก็พยายามสอดสายมองหา Nadech ผู้เป็นพระเอกว่าไปแอบเต้นอยู่ที่มุมไหน โอ๊ยตายตายนั่นไงพระเอกกำลังเตรียมสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนผ่านเสียงเพลงอยู่นี่เองและเจมั่นใจว่าคงจะเป็นเพลงแนวเท่ๆและชิคๆตามสภาพหน้าของพระเอกแน่ๆ
ยิ่งเราไปขึ้นเราไปซื้อมาใส่มันพอเราไปมันคือคือกับพันได้มาถอนช่วงวัดช่วงวัดจังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนเอาถอนเลยอยากใจจักปักจักปักอยากเอาจักตุกจักจักเฮ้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 
แอะ แค่นี้นะคะ Nadech